สำหรับบัตรใบต่อมาเป็นบัตร Central The One Race นะครับ บัตรใบนี้นะครับเป็นสายช้อปปิ้ง สายอ้วน สาย point บัตรใบนี้จะต้องมีรายได้ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนขึ้นไป ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ห้าร้อย บาทต่อปีสำหรับสิทธิประโยชน์นะครับ คือบัตรใบนี้เนี่ยถ้าเกิดเห็นจากภายนอกก็รู้แล้วเนี่ยว่าเป็นของเซ็นทรัลนะครับ จะเอื้อประโยชน์แก่ลูกค้าในกลุ่มเซ็นทรัลนะครับ เมื่อไปซื้อของในห้างเซ็นทรัลแบบในเซ็นอะไรอย่างเงี้ยได้ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ขอย้ำนะครับว่าเป็นส่วนลดนะครับ ไม่ได้เป็น cashback นะครับ แล้วก็ยังลดในกลุ่มร้านอาหารเครือ ซี อาร์ จี อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างเช่นพวกร้านโอโตยะ เปปเปอร์ลัน คัตสึยะ และนอกจากนี้ก็ยังลดราคาในร้านพวก บี ทู เอส กับ มูจิด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านี้ยังไม่พอนะครับ ยังได้ point อีก สาม เท่านะครับ จากการใช้จ่ายในร้านกลุ่มเครือเซ็นทรัล ก็ point ของบัตรใบนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง point นะครับ point
ของอันนี้ก็สมัยก่อนเอาไว้แลกไมล์สะสมเครื่องบินได้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็แลกไม่ได้แล้ว ส่วนใหญ่ point ก็จะเอาไว้แบบประมาณว่าซื้อของ หนึ่งพัน บาทเอา หนึ่งพัน point มาแลกได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ หรือลดเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใช้บริการเซ็นทรัลอยู่บ่อยๆ หรือว่าบ้านอยู่ข้างเซ็นทรัลอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียว
โดยบัตรใบนี้ขออนุญาตให้ไป สาม ดาวนะครับ เพราะว่าเป็นใช้ได้เฉพาะที่เซ็นทรัลอย่างเดียวถึงจะเกิดสิทธิประโยชน์สูงสุด จริงๆ ถ้าไม่คิดอะไรมากก็เหมือนทำบัตรสมาชิกไป ห้าร้อย บาทก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเท่าไหร่นะครับ เมื่อพูดถึงเซ็นทรัลแล้วนะครับ สิ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ ก็คือกลุ่มเครือเดอะมอลล์ อ่า มาดูบัตรใบนี้กัน เอส ซี บี M Life ของเครือเดอะมอลล์นะครับ บัตรใบนี้ก็คล้ายๆบัตรใบที่แล้วนะครับ ก็เป็นสายช้อปปิ้งกับสายล่า point นะครับ สำหรับรายได้ขั้นต่ำของบัตรใบนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนขึ้นไป ค่าธรรมเนียมรายปีอยู่ที่ ห้าร้อย บาทต่อปีนะครับ สำหรับสิทธิประโยชน์ของบัตรใบนี้นะครับ ก็คือได้รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ จากการใช้จ่ายในห้างกลุ่มเครือ เดอะมอลล์ กรุ๊ปนะครับ และนอกจากนี้ก็ยังเหมือนบัตรใบที่แล้วอีกก็คือได้รับคะแนนสะสมสูงสุดถึง สาม เท่าในการใช้จ่ายในห้างเครือ เดอะมอลล์ กรุ๊ปเช่นกันนะครับ โดยบัตรใบนี้เนี่ยก็ point ก็เท่ากันเลยนะครับ ยี่สิบห้า point ต่อ หนึ่ง บาทนะครับ
point ของบัตรใบนี้เนี่ยสามารถเอาไปแลกไมล์สะสมของสายการบินได้ สาม สายการบินนะครับ ก็คือการบินไทยต้องใช้ สี่ point แลกได้ หนึ่ง ไมล์สะสมนะครับ บางกอกแอร์เวย์ใช้ สาม point แลกได้ หนึ่ง ไมล์สะสม แล้วก็ของ แอร์เอเชีย สอง point แลกได้ หนึ่ง ไมล์สะสมนะครับ จริงๆแล้วก็สำหรับของการบินไทยแล้วก็ของบางกอกแอร์เวย์เนี่ยแลกไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยแนะนำให้แลกนะครับ ก็ถือว่าเอาไว้สำหรับลดในห้างกลุ่มเครือเดอะมอลล์แล้วกันเหมือนทำบัตรสมาชิกเหมือนใบที่แล้วเลยนะครับ
ก็ให้ไป สาม ดาวแล้วกันนะครับ เพราะว่าค่อนข้างเฉพาะกลุ่มสำหรับสิทธิประโยชน์ก็คือใช้ได้เฉพาะในห้างกลุ่มเครือเดอะมอลล์ถึงจะได้สิทธิประโยชน์นะครับ เท่าใบที่แล้วไปเลยนะครับ อีกห้างกลุ่มหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้พูดถึงนอกจากเครือเซ็นทรัลเครือเดอะมอลล์อีกเครือหนึ่งก็คือกลุ่มเครือสยามพิวัตรนะครับ โดยบัตรใบนี้ก็คือวันสยาม kbank นะครับ บัตรใบนี้ก็ออกมาเมื่อคิดว่าไม่น่านานเท่าไหร่นะครับ ปีสองปีนี้เหมือนกันนะครับบัตรใบนี้นะครับก็เหมาะสำหรับสายช้อปปิ้งนะครับ เหมือนบัตรใบที่แล้วเลย ก็รายได้ขั้นต่ำของบัตรใบนี้ต้องมีเงินเดือนขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนขึ้นไปนะครับ ค่าธรรมเนียมรายปีอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ บาทต่อปี โดยถ้าเกิดเราใช้ สิบสอง ครั้งต่อปีขึ้นไปเนี่ยเราจะสามารถเวฟค่าธรรมเนียมได้ อย่างเช่นว่าเราหาที่รูดได้นะ สิบ บาท สิบสอง ครั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเนี่ยเราไม่ต้องจ่ายแล้ว หนึ่งพันห้าสิบ สำหรับสิทธิประโยชน์ของบัตรใบนี้เนี่ยจะค่อนข้างน้อยกว่าบัตรใบที่แล้วๆมาสักนิดนึงนะครับ จริงๆก็ไม่นิดนะครับ น้อยกว่าเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าบัตรใบนี้เนี่ยจะไม่ได้ลดราคาเลยนะครับ แต่ว่าจะได้เป็น point หนึ่งจุดห้า เท่าของคะแนนสะสมทั่วไปนะครับ แต่ที่พิเศษกว่าก็คือจะได้รับสิทธิในการจอดรถเพิ่ม สี่ ชั่วโมงนะครับ จริงๆไม่ใช่เพิ่มสิ รวมเป็น สี่ ชั่วโมงฟรี สอง ชั่วโมงแรก แล้วก็ได้เพิ่มอีก สอง ชั่วโมงเป็น สี่ ชั่วโมงที่ห้างสยามพารากอน สยามดิสคัฟเวอรี่ และสยามเซ็นเตอร์นะครับ คือ
ปกติแล้วเราต้องซื้อครบเท่าไหร่ไม่รู้แปดร้อยบาทหรือพันหนึ่งหรืออะไรนี่แหละไม่แน่ใจราคาเหมือนกันนะครับถึงจะเอาใบเสร็จไปปั๊มได้แต่อันนี้เรายื่นบัตรเครดิตไปพร้อมกับบัตรจอดรถก็ปั๊มได้เลยนะครับสี่ชั่วโมงถือว่าก็พอได้นะครับเอาไว้กินข้าวชิวๆไม่ต้องเครียดว่าต้องทำยอดอะไรก็โอเคอยู่นะครับก็คิดว่าสมัครไว้จอดรถก็ได้นะครับบัตรใบนี้
และสิทธิประโยชน์ที่นอกเหนือจากบัตร สอง ใบที่แล้วมาก็คือสามารถเข้า Royal Silk Lounge ได้นะครับของการบินไทยใช้คู่กับ Boarding Pass การบินไทยก็คือต้องขึ้นการบินไทยถึงจะสามารถใช้ห้องรับรอง Lounge นี้ได้นะครับ ก็เห็นเขาว่าเพิ่งปรับใหม่นะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่ได้ขึ้นการบินไทยมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ
ข้อเสียนะครับก็คืออย่างที่บอกอะต้องขึ้นของการบินไทยด้วยนะครับก็ตั๋วการบินไทยก็แต่ภาคหลังๆก็ดีขึ้นแล้วนะครับแต่แต่ก่อนก็ใช้ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับราคาก็อาจจะบินอย่างอื่นแล้วก็ซื้อข้าวกินอาจจะคุ้มกว่านะครับ
โดย point ของบัตรใบนี้เนี่ยก็คือ ยี่สิบห้า บาทได้หนึ่ง point สามารถแลกไมล์สะสมของการบินไทยได้นะครับ ก็คือสาม point ต่อคะแนนสะสม หนึ่ง คะแนนสะสมนะครับ ก็เป็นอัตราส่วนที่ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับ ให้ไปสองดาวครึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าค่อนข้างเป็นบัตรที่ไม่ค่อยเกิดประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับ นอกจากเอาไว้ใช้จอดรถฟรีก็ก็โอเคอยู่ แล้วก็เผื่อเผื่อเผื่อได้ขึ้นการบินไทยก็ได้ใช้เราก่อนขึ้นก็กินให้อิ่มก็โอเคอยู่นะครับ ขึ้นเครื่องหลับสบาย บัตรต่อไปนะครับเป็นบัตร Aeon M-Gen นะครับ บัตรใบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไว้อยู่ในหมวดหมู่ไหนดีนะครับ ก็เป็นหมวดหมู่ของมันเองเลยนะครับ ก็บัตรใบนี้ต้องมีรายได้ต่อเดือนขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับ ค่าธรรมเนียมรายปีอยู่ที่ สองร้อย บาทต่อปีนะครับ สำหรับสิทธิพิเศษของบัตรใบนี้เนี่ยก็คือใช้ดูหนังฟรีได้หนึ่งที่นั่งต่อเดือนนะครับ แต่ว่าจะต้องใช้จ่ายผ่านบัตรก่อนนะครับ แล้วก็เป็นส่วนลดของคาราโอเกะแล้วก็โบลิ่งนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บัตรใบนี้ก็เหมาะมากๆนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบในการดูหนังแล้วก็ร้องคาราโอเกะเล่นโบลิ่งนะครับ โดยบัตรใบนี้มี point ด้วยนะครับ ก็คือ ยี่สิบห้า บาทได้หนึ่ง point นะครับ แต่ว่า point ของบัตรใบนี้ก็ค่อนข้างจะ ถ้าพูดภาษาบ้านๆเลยนะครับ ก็ค่อนข้างไก่กานิดนึงอะครับ เพราะว่าทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ แลกอะไรก็ดูไม่ค่อยคุ้มนะครับ ก็สมัครไว้ดูหนังก็โอเคอยู่นะครับ สองร้อย บาทต่อปีก็ ก็คิดซะว่าเอา สองร้อย บาทไว้ดูหนัง ก็ดูได้ สิบสอง เรื่องฟรีๆ บัตรใบนี้ขอให้ไป สองจุดห้า ดาวพอแล้วกันนะครับ เพราะว่า
เอาไว้ใช้ดูหนังได้อย่างเดียวจริงๆเลยนะครับทำอย่างอื่นไม่ได้เลยและบางเดือนก็ไม่ได้ดูด้วยนะครับสุดท้ายสมัครมาไม่เคยได้ดูเลยนะครับตอนที่ไม่สมัครเนี่ยดูแล้วดูอีกก็ เราไปชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าคุ้มหรือเปล่า
บัตรใบต่อมาเลยคือ Citi Reward Credit Card นะครับ บัตรใบนี้จะเป็นของสายล่า point แล้วก็สายบินนะครับ ต้องมีรายได้ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนขึ้นไปเช่นกันนะครับ สำหรับค่าธรรมเนียมรายปีเนี่ย สามพันแปดร้อย บาทต่อปีนะครับ ค่อนข้างสูงมากๆเลยสำหรับบัตรเครดิตในกลุ่มเงินเดือนพื้นฐานหรือว่าสำหรับเด็กจบใหม่นะครับ บัตรใบอื่นก็อยู่ที่หลักร้อย หรืออย่างมากก็ สองพัน แต่บัตรใบนี้ขอซัดไป สามพันแปดร้อย เลยนะครับมาดูกันว่า สามพันแปดร้อย เนี่ยเราได้อะไรจากมันบ้างนะครับ สำหรับสิทธิประโยชน์ของบัตรใบนี้นะครับ ก็ได้รับคะแนนสะสมสูงสุดถึง ห้า เท่านะครับ ผ่านการใช้จ่ายสกุลเงินต่างประเทศ Shopee Lazada แล้วก็ Rabbit Line Pay นะครับ ได้คะแนนสะสมสูงสุด สอง เท่าจากการใช้จ่ายในหมวดอื่นๆนะครับ เท่านี้ยังไม่พอนะครับ ก็ยังได้รับเครดิตเงินคืน สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเติมที่ปั๊มน้ำมันเชลนะครับ สำหรับคะแนนสะสมของบัตรใบนี้นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทต่อหนึ่ง point นะครับ point ก็เอาไปแลกไมล์สะสมเครื่องบินได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าอัตราส่วนต้องบอกก่อนว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ก็คือ ห้าต่อหนึ่ง นะครับ ในของสายการบินไทยนะครับ British Airways Singapore Airlines แล้วก็ Eva Air นะครับ เหมือนจะแลกได้มากกว่านี้อีกนะครับ แต่ว่าตอนโทรไปถาม call center เขาบอกมาแค่นี้นะครับ ก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกัน ขอบอกเท่าที่ call center บอกมาเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็แลกด้วยอัตราส่วน สองต่อหนึ่ง นะครับ สำหรับ Air Asia นะครับ ก็
จริงๆแล้วแลก Air Asia ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าก็น่าจะพอจ่ายได้อะครับ เพราะว่าไปบินไปต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศระยะใกล้ๆก็ราคาก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าของสายการบิน full service บินไกลๆ แล้วก็แลก first class อะไรเงี้ย อันนี้จ่ายไม่ได้จริงๆครับ เป็นแสนๆ เป็นหมื่นๆ ก็แลกของสายการบินอื่นก็คุ้มกว่า แต่ว่าบัตรใบนี้ก็ให้อัตราส่วนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็เอาไปแลกอย่างอื่นก็ได้นะครับ
สำหรับบัตรใบนี้นะครับ ขออนุญาตให้คะแนนแนะนำไป สอง ดาวนะครับ เพราะว่า ค่อนข้างใช้ยากพอสมควรนะครับ ก็ได้เป็น point แล้วต้องเอา point ไปแลก แล้วแลกก็คุ้มบ้างไม่คุ้มบ้าง แถมค่าธรรมเนียมก็แพงอีกตั้ง สามพันแปดร้อย เนี่ย ก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ กับเด็กจบใหม่ ต่อมาครับ บัตรใบสุดท้ายสำหรับรีวิวนี้นะครับ
ก็คือ
ธนชาตไดมอนด์นะครับ บัตรใบนี้เหมาะสำหรับสายที่ชอบ point แล้วก็ท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับ สำหรับบัตรใบนี้เนี่ยจะต้องมีรายได้ขั้นต่ำอยู่ที่ สองหมื่น บาทต่อเดือนขึ้นไปนะครับ ค่าธรรมเนียมรายปีอยู่ที่ สี่ร้อย บาทต่อปี สำหรับสิทธิประโยชน์ของบัตรใบนี้นะครับ ก็คือ ได้รับเครดิตเงินคืน สามเปอร์เซ็นต์ จากการเติมน้ำมันทุกปั๊มน้ำมันทั่วโลกเลยนะครับ และนอกจากนี้ยังได้คะแนนสะสมสูงสุดถึง สี่ เท่านะครับ ในการใช้จ่ายในต่างประเทศนะครับและ สาม เท่าในการใช้จ่ายในหมวดท่องเที่ยว สอง เท่าในการใช้จ่ายในหมวดร้านอาหารนะครับ เรียกได้ว่า เอาไปจุกๆเลยนะครับ คะแนนสะสม สี่ สาม สอง เท่านะครับ สำหรับแต้มของบัตรใบนี้นะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทต่อหนึ่ง point นะครับสามารถเอาไปแลกไมล์สะสมของสายการบินบางกอกแอร์เวย์แล้วก็แอร์เอเชียได้นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปอะครับก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับสำหรับการแลกของแอร์เอเชียแล้วก็ บางกอกแอร์เวย์นะ
ครับก็คือไม่ได้ว่าของสายการบินเขานะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับบินระยะสั้น แต่ว่าใช้ไมล์ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อเทียบกับราคาตั๋วที่จ่ายไปก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าบินระยะสั้นส่วนตัวผมมองว่ามันพอจ่ายเงินได้นะครับ
สำหรับบัตรใบนี้นะครับขออนุญาตให้ไปสองคะแนนเท่ากับบัตรใบที่แล้วนะครับก็ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับกับเด็กจบใหม่แต่ว่าสมัครไว้เติมน้ำมันก็ค่อนข้างคุ้มอยู่นะครับก็สี่ร้อยบาทคิดว่าเป็นค่าส่วนลดรายปีอะไรก็ พอได้อยู่นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวบัตรเครดิตในรีวิวนี้นะครับก็ขอย้ำอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าการที่ผมให้ดาวเนี่ยผมให้ด้วยความเห็นส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับคิดว่าบัตรใบนี้มันเหมาะกับผมยังไงหรือว่าเหมาะกับคนส่วนใหญ่ยังไงหรือว่าไม่เหมาะยังไงก็คิดเองล้วนๆเลยนะครับก็บัตรใบนี้อาจจะเหมาะกับคนคนนึงแต่ว่าอาจจะไม่เหมาะกับอีกคนคนนึงก็เป็นได้นะครับก็อย่าไปยึดติดกับไอ้ดาวที่ผมให้มากเท่าที่ควรนะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบหรือไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับก็ก็เป็นคลิปคลิปแรกที่ผมได้ลองทำขึ้นมาในช่วงวันหยุดที่ยาวๆแล้วก็ไม่มีอะไรทำนะครับก็ อย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับแล้วสัญญาว่าคลิปหน้าจะออกมาให้สาระให้ความรู้เท่าที่ให้ได้นะครับซึ่งปกติก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย